สวัสดีครับ พจน์พรีเมียร์มาแล้ว ผลงานเมื่อคืน บาร์เซโลนาฟอร์มหรู เปิดบ้านชนะแอตเลติกบิลเบาไป สี่ต่อศูนย์ ฝาดกำไรกันไปเต็มๆครับท่าน วันนี้จัดกันต่อแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกับคู่เด็ดคู่นี้เลย อตาลันตาเปิดบ้านรับการมาเยือนของซามโดเรีย คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาที คู่นี้เจอกันตอนต้นฤดูกาลนะครับ เป็นอตาลันตาบุกไปชนะมาได้ สามต่อหนึ่ง โดยผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม อตาลันตาชนะโอลิมเปียกอสสามต่อศูนย์ ด้านซามโดเรียชนะเอมโปลีสองต่อศูนย์ โดยอันดับคะแนนตอนนี้นะครับ อตาลันตาอยู่อันดับห้าครับผม ยังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ ด้านซามโดเรียอยู่อันดับสิบห้าครับ ก็ต้องการแต้มเหมือนกันเพื่อหนีโซนตกชั้น โดยวันนี้อตาลันตาเป็นเจ้าบ้านนะครับ ผลงานล่าสุดก็เป็นที่ชัดเจนแล้วครับ เข้ารอบยูโรป้าแล้ว ดูทรงแล้วอตาลันตาค่อยๆฟื้นมาแล้วครับ จากที่ช่วงหลังนี่แพ้บ่อยนะครับ แต่วันนี้คืนฟอร์มแล้ว ด้านซามโดเรียช่วงนี้ก็ ฝีมือก็พอใช้ได้นะครับ แต่ซามโดเรียจะแพ้ทีมใหญ่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นวันนี้ดูทรงแล้ว ราคาเปิดมาแพงนิดหน่อยก็ต้องลุ้นครับ ต่ออตาลันซ่า ซ่าในบ้าน ดูทรงแล้วชนะได้ครับท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมพจน์พรีเมียมโดยตลอด วันนี้จัดให้ครับ บอลวันจันทร์ทีเด็ดเพียบเลย กดลิงก์ในคอมเมนต์มาครับ เอ็ม เอ็ม แปดแปด อัพ จัดให้ครับผม วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ